โอเคครับผมมาต่อนะครับจาก part ที่แล้วที่เราเล่นเกมโชว์งูไปนะ ครั้งนี้เราจะมาเล่นกันต่อนะครับ ใช่ครับครั้งที่แล้วเนาะที่ผมตายตรงนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะไปกันต่อนะครับ โอเค สอง part ตรงหลังนี้อาจจะภาพมันอาจจะดูมืดๆนิดนึงนะทุกคนนะ โดดกี่รอบดี มันต้องให้เราอันนี้แล้วแน่ๆเลยอะ กลับด้วยแน่ๆ เอ้ยมียายให้กูดีดีดี อย่างน้อยมียายให้เราครับ อีกแล้ว โอเคไปไหนต่อเนี่ยเมื่อกี้กระตุก ไหวไหมเนี่ยไอ้เหี้ย ไม่ชอบมึงเลยมึงรู้ป่ะ ถึงเหรอวะ เซฟ โอเค ไม่มันต้องมีอ๋อต่อ แม่งเลยแล้วให้กูปกติไม่ได้วะ หมดยัง แม่งเอ้ย โอเค หมด ได้เท่าไหร่ ผมคอมโบมันไปแล้ว อย่านะไอ้สัตว์ เบน โอ้มึงเป็นมนุษย์ที่กระโดดดีมากเบน อุ้ยเอเลี่ยนกระโดดกระจอกครับเบนกระโดดได้ดีกว่าอีก โอเคครับไป มองขึ้นไปบนฟ้า อะไรอ่ะ ฮะ อ๋อคือให้กูกระโดด อ๋อฮะ ไอ้เหี้ยไม่ คือปกติมึงลอยได้ดิ ไอ้เหี้ยนี่เกมนี้กลายเป็นเกมหัวร้อนไปแล้วอะ เรื่องหัวร้อนจริงนะเนี่ย เกมเหี้ยอะไรหัวร้อนในทุก มันล็อกเจ็ตเรย์กับ คือมันล็อกเจ็ตเรย์กับ โคมาสโตนไว้ครับ เจ็ตเรย์มันบินได้เหรอ มึงใช้ Master Control ได้นะ แต่มึงไม่ใช้ไงในเกมอ่ะ เว้ยสัตว์ กูเริ่มหัวร้อนนะ คือมึงก็เกิน มันต้องกระโดดอย่างเงี้ย คือมันไม่ยากเว้ยแต่ว่าแบบเกมนี้คือ motion กระโดดมันทำได้ไม่ค่อยสุดยอดสักเท่าไหร่ครับ คือต้องไประเบิดตรงนู้นนั่นแหละคือกูให้กูกลับมึงหลอกกู ว่างั้น แล้วมึงใช้ฮิวมังกรซอไม่ได้เหรอ ฝั่งนี้ ที่อะไรเนี่ย จังหวะเดียวพอครับ เข้าทางนี้เหรอ เปิดว่าละ กูกลับไปทางเดิม ทางที่อันตราย เดี๋ยว คือกูต้องกระโดด คือนี่กระโดดไม่ได้เหรอวะ ได้เกือบมึง ทีนี้เกือบแล้ว นี่เหี้ยอะไรเนี่ย ตัน อ๋อ ชิดชิดไว้ ชิดชิดไว้ พ่อมึงมาแล้วเบน เห็นดิ เฮ้ยตีกูฟรี เออเยอะเยอะเยอะ เดี๋ยว เดี๋ยวมันเก่งจังอะ เยอะเกินอะ เนี่ยเยอะเกิน มันเยอะเกิน อันนี้เรียกเยอะเกิน ฮะ ให้กูไปเปิดใหม่ โอ้ ไอ้เหี้ย โอ้ เดี๋ยวบ้าตายรายวัน เกมเหี้ยนี่ กลับด้วย ที่จริงอยาก motion ดีๆกระโดดคือเบนอะ motion กระโดดดี โอเค น่าจะไปตรงนั้นได้เลยนะผมว่านะ หาตัวที่มันไอ้นี่ก่อนดิ ตัวที่มัน work อะ โอ้ยเหี้ยพ่นเป็นอ้วกเลย จริงถ้ามึงไม่อยากให้กูเข้ากูไม่เข้าก็ได้เลย กูออกได้เลยเดี๋ยว เปลี่ยนกัน มังกรซอนี่แม่งหลายรอบแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวนี่ก่อนนี่ก่อน มันเป็นเหี้ยอะไรวะฮะ อยู่กับกู ไอ้เหี้ย เจอตัวที่เก่งที่สุดเนี่ย นี่ไง แป๊บนึงบอกว่าอะไร ไม่ได้ละ ยังไงต่อ อ้าว หืม อ่า นี่มันชื่อพี่น้องอะไรวะ
Why, I do believe it to be the mighty Ben 10.
Hey, can I blow them up real good now, Octagon?
อ๋อพี่น้องออกตากอนปะเออ
Aren't as dumb as you look.
เฮ้ยนายนี่มันงี่เง่าเหมือนเดิมนะไอ้เจ้าพวกงี่เง่า
Huh?
ฮะ
Wait a
เดี๋ยวก่อนนะ
You shouldn't have done that, boy.
ไม่น่าพูดอย่างนั้นเลยนะไอ้หนูฉันหงุดหงิดแล้วนะ Point of interest อุ้ยเก่งเก่งเก่งคุณน้องออกตากอน เฮ้ยเรากันได้ครับเราเลือกที่จะให้มันตีกันเอง เย็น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 พี่ อืม
Weeds, critters like you.
ก็มาตีกันเอง
Don't make me come over there.
เจ็บ ไม่ใช่ปลาแล้วไม่ใช่เหรอไอ้เหี้ย ตะก้อน
Weeds, critters like you.
ผมว่ามันน่าจะมีจังหวะให้เราใช้ From Fire ครับ ผมต้องมีจังหวะใช้ From Fire เพราะผมเห็นควันอยู่
Don't make me come over there. Oh, I get
โอเค
Ben,
ฉันจะจัดการแก
destroy this energy core before Vilgax can get hold of it.
ทำลายคอพลังอันนี้ซะก่อนที่วิวแก๊กจะมา ไปยังไงครับปู่ โอ้ยเหี้ยเลยเนี่ย ทำลายฮะ โอเค แจ๋ว อ้าว โอ้
Well, I'm glad I finally got to see Wildmutt's planet. I'm definitely ready to head back to Earth now.
โอ้สุดในสุดก็ ดีใจนะที่ได้ มาดาวของไวมัสอะแต่ได้เวลากลับบ้านแล้วแหละ เรียกชิปแล้วครับ
Wait! It's another plumber's badge.
เฮ้ยเดี๋ยวนะมีตาช่างประปาอีกอันหนึ่งนี่
Ben,
เป็น
things are far more complicated than I thought. Plumber Intel has discovered that Vilgax is scouring the universe for a clever energy core,
ผมจะ สรุปให้ฟังทีเดียวเลยนะ ครับ
the kind that can power a null void projector.
Like the one Vilgax used to take over the Earth.
Is going to use. If we don't stop him.
Plumber Intel hasn't determined what Vilgax plans to do with it exactly. At least you've kept him from being able to get one on Vulcan. Good job, Ben.
feel ประมาณว่า
But there are other places
มันจะพัฒนาการใช้นู
find and break
ปืนฉายโปรเจคเตอร์ครับ
One is Dino.
ไอ้นูวอยครับ
I'm headed there.
ซึ่งน่าจะมาจากดาววิลแก๊กซ์นะฮะตัวต้นตอมันนะครับผมก็ โอเคนะครับผม part นี้ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับจบของไวมัสนะครับเดี๋ยวเราไปต่อใน part หน้านะครับสำหรับเกม Ben10 VILGAX นะครับผมโอเคแล้วเจอกัน part หน้าจ้า